คลื่นเสียงความถี่สูงหรือ SONAR ย่อมาจากคำว่า Sound Navigation and Ranging มันคือระบบตรวจจับวัตถุโดยการส่งคลื่นความถี่สูงออกไป และใช้วิธีการวิเคราะห์วัตถุประเภทนั้นด้วยการฟังเสียงที่สะท้อนกลับมา มีสัตว์หลายชนิดที่มีความสามารถพิเศษนี้อยู่ ซึ่งเราสามารถกล่าวได้ว่าความสามารถพิเศษนี้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตที่ทำให้พวกมันนั้นสามารถเอาตัวรอดได้ และนี่คือสัตว์ทั้งแปดชนิดที่มีความสามารถพิเศษในการส่งเสียงคลื่นความถี่สูง หนึ่ง ค้างคาว ค้างคาวนั้นเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ซึ่งสัตว์บางชนิดอาจจะมีสายตาอันเฉียบคม เพื่อใช้สำหรับการล่าเหยื่อ แต่สำหรับค้างคาวแล้วพวกมันใช้หูต่างหาก โดยค้างคาวจะใช้การหาตำแหน่งด้วยเสียงสะท้อน โดยพวกมันจะปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูง หรืออัลตราโซนิกออกไป และเมื่อคลื่นเสียงนี้สะท้อนเสียงอื่นๆกลับมา พวกมันจะสามารถรับรู้ได้ว่าบริเวณนั้นมีอะไรอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นแมลงตัวเล็กที่เป็นอาหารของมัน หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นก็ตาม นั่นยังไม่นับสิ่งกีดขวางอย่างเช่นพวกกิ่งไม้ต่างๆด้วย หลายคนอาจจะเคยทราบมาก่อนว่าค้างคาวนั้นเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดี หรือแทบจะเรียกว่าตาบอดเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นคลื่นเสียงนี้จึงจำเป็นอย่างมากต่อค้างคาวในการออกล่าเหยื่อและนำทาง สอง โลมา เป็นที่รู้กันดีว่าโลมานั้นมีเสียงร้องที่แหลมสูง ซึ่งโลมาก็ใช้การหาตำแหน่งด้วยเสียงสะท้อน เช่นเดียวกันกับค้างคาว โดยโลมาจะส่งเสียงแหลมสูงที่ถูกสร้างขึ้นในถุงลมจมูกนี้ลงไปในน้ำ สำหรับโลมาแล้วน้ำก็เปรียบเสมือนผู้นำทางชั้นดี โดยเสียงที่พวกมันส่งไปจะไปกระทบกับวัตถุใดๆก็ตาม ก่อนจะสะท้อนกลับมาอย่างพวกมัน ไม่ว่าน้ำจะขุ่นหรือวัตถุที่ว่านั้นจะจมอยู่ลึกแค่ไหนก็ตาม แน่นอนว่าพวกมันใช้วิธีนี้ในการหาอาหารด้วย อีกหนึ่งความพิเศษในการใช้เสียงคลื่นความถี่สูงของโลมา คือพวกมันสามารถจำแนกได้ว่าวัตถุที่ว่านั้นทำมาจากอะไร ซึ่งจากการสำรวจพบว่าพวกมันจะมีความสนใจต่ออุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นพิเศษ เช่นหมุดโลหะ และแขนขาเทียมเป็นต้น ในสมัยก่อนโลมาถูกฝึกให้เป็นสายลับใต้น้ำสำหรับกองทัพด้วย โดยพวกมันมีหน้าที่หาตำแหน่งของวัตถุที่สูญหาย หรือหาแร่ที่อยู่ใต้น้ำ ยิ่งไปกว่านั้น ปัจจุบันโลมาถูกนำมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการบำบัดด้วยสัตว์ เช่นเดียวกันกับอาชาบำบัดและช้างบำบัด โดยการบำบัดที่ว่านี้ หากกล่าวในแง่ของการใช้คลื่นเสียง นักบำบัดก็จะใช้ประโยชน์จากคลื่นเสียงความถี่สูงของโลมาไปกระตุ้นสมองและระบบประสาทนั่นเอง สาม วาฬมีฟัน วาฬมีฟัน เช่น วาฬออก้า วาฬหัวทุย วาฬเบลูก้า หรือพอร์พอยส์ ใช้การหาตำแหน่งด้วยเสียงสะท้อน เช่นเดียวกับวิธีการของโลมา พวกมันใช้การหาตำแหน่งด้วยเสียงสะท้อนนำทาง เมื่อต้องอยู่ในน้ำขุ่นและทัศนวิสัยแย่ รวมไปถึงในการล่าเหยื่อด้วย โดยวาฬเบลูก้ามีอวัยวะพิเศษเรียกว่า dorsal bursae อยู่บนหน้าผากของมัน ซึ่งอวัยวะดังกล่าวเป็นอวัยวะที่ไวต่อคลื่นเสียง อย่างไรก็ตาม แม้วาฬส่วนใหญ่จะใช้เสียงสะท้อนหรือ Echolocation แต่ก็ยังมีวาฬบางชนิดที่ไม่ได้ใช้วิธีนี้เช่นกัน เช่นวาฬสีน้ำเงินและวาฬหลังค่อมเป็นต้น สี่ อายอาย อายอาย คือสัตว์ในตระกูลลีเมอร์ ซึ่ง อายอาย นั้นเป็นลีเมอร์ที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง โดยมันมีหน้าตาแปลกประหลาด หูกาง ตาโปน มีฟันหน้าที่แหลมคม และมีนิ้วเท้าที่ยาวและลีบติดกระดูก อย่างไรก็ตาม นิ้วเท้าที่ยาวของมันคือส่วนสำคัญที่จะช่วยให้สัตว์ชนิดนี้ดำรงชีวิตต่อไปได้ ในขณะที่สัตว์ชนิดอื่นอย่างโลมา วาฬ และค้างคาว ใช้วิธีการส่งเสียง SONAR คลิกออกไป เพื่อให้ตำแหน่งจากเสียงสะท้อน อายอายจะใช้นิ้วกลางที่ผอมบางและเรียวยาวของมันในการเคาะต้นไม้เพื่อฟังเสียงสะท้อน พวกมันจะสามารถรับรู้ได้ทันทีว่าต้นไม้ที่มันปีนอยู่นั้นเป็นโพรงและมีแมลงอยู่หรือไม่ ซึ่งถ้ามีมันก็จะขุดโพรงเข้าไปเพื่อกินเหล่าแมลงเป็นอาหาร ห้า Chinese Pygmy Dormice The Chinese Pygmy Dormice เป็นสัตว์จำพวกหนูที่พบได้ในจีนและเวียดนาม พวกมันเป็นสัตว์ที่สายตาแย่มากจนเรียกได้ว่าเกือบจะตาบอด ดังนั้นพวกมันจึงเป็นสัตว์ที่ใช้คลื่นความถี่สูง โดยที่ Chinese Pygmy จะส่งเสียงร้องเบาๆ เพื่อสำรวจเส้นทางบนต้นไม้ ซึ่งเสียงที่พวกมันส่งออกไปจะเป็นเสียงที่เบาจนหูมนุษย์ไม่ได้ยิน หก Shoes Shoes หรือหนูผีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก พวกมันนั้นมีหน้าตาคล้ายคลึงกับพวกสัตว์ฟันแทะชนิดอื่นๆ แต่กลับไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในวงเดียวกัน หนูผีก็เป็นสัตว์ขนาดเล็กอีกหนึ่งประเภทที่ใช้วิธีการหาตำแหน่งจากเสียงสะท้อนหรือ Echolocation โดยสามารถยืนยันได้อย่างน้อย สาม สายพันธุ์ที่ใช้วิธีดังกล่าว ได้แก่สายพันธุ์ Common Wandering และ Short Tail ในขณะที่สัตว์ประเภทอื่นๆมักจะใช้เสียงคลิกในการส่งคลื่นความถี่สูงออกไป สัตว์ตัวจิ๋วประเภทนี้จะใช้วิธีการส่งเสียงร้องแหลมผ่านคลื่นความถี่ที่สูงเกินกว่าประสาทของมนุษย์จะได้ยิน ส่วนที่เหลือของพวกมันนั้นก็ใช้วิธีการอันชาญฉลาดแบบเดียวกัน คือการฟังเสียงสะท้อนเพื่อระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้ในที่มืด เจ็ด Tenrecs Tenrecs เป็นสัตว์ท้องถิ่นประจำเกาะมาดากัสการ์ พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง ที่หากพูดชื่อแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าได้เห็นภาพคงร้องอ๋อ เพราะ Tenrecs นั้นมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเม่นและสัตว์ฟันแทะชนิดอื่นนั่นเอง โดย Tenrecs เป็นสัตว์ที่มีสายพันธุ์หลากหลายมากกว่า สามสิบ สายพันธุ์ อีกทั้งยังมีตั้งแต่ขนาดตัวเล็กจิ๋วซึ่งมีน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโล Tenrecs จะใช้คลื่นเสียงความถี่สูงในการหาอาหาร โดยมันจะใช้ลิ้นส่งเสียงคลิกออกไปเพื่อระบุตำแหน่งจากเสียงสะท้อน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่ากันว่าพวกมันนั้นทำไปโดยสัญชาตญาณ ไม่ใช่พฤติกรรมเลียนแบบ เพราะแม้จะเป็น Tenrecs ที่ถูกเลี้ยงไว้อย่างโดดเดี่ยว พวกมันก็ยังใช้คลื่นความถี่สูงเช่นเดิม แปด มนุษย์ จากที่กล่าวมาทั้งหมดมนุษย์หรือโฮโมเซเปียนแบบเราก็ใช้วิธีการสื่อสารด้วยคลื่นความถี่สูงเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์ประเภทอื่นๆ ก็คือการสื่อสารที่ว่านี้เกิดขึ้นด้วยเทคโนโลยี หาได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งคลื่นความถี่สูงที่ว่านี้ถูกใช้อย่างแน่นอนสำหรับการเดินเรือและการบิน เช่นชาวประมงก็สามารถใช้คลื่นความถี่สูงในการหาปลา นักวิจัยใช้มันเพื่อหาตำแหน่งพื้นผิวของก้นมหาสมุทรเป็นต้น แม้มนุษย์เราอาจจะไม่ได้มีประสาทหูที่ดีเท่ากับสัตว์ แต่สัญชาตญาณก็ทำให้มนุษย์ปรับตัวได้ ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ชัดว่าบางคนนั้นมีทักษะการได้ยินที่ดีกว่าเพื่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะเห็นได้ชัดจากผู้พิการทางสายตาที่ไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยการมองเห็น พวกเขาจึงเรียนรู้ด้วยการฟัง และมีประสาทหูที่ดีกว่าคนทั่วไปนั่นเอง และนี่คือสัตว์ที่ใช้คลื่นความถี่สูงในการเอาตัวรอดซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์นั้นอาจจะมีข้อแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นอยู่สักหน่อย เนื่องจากคลื่นความถี่สูงไม่จำเป็นสำหรับมนุษย์ในการดำรงชีวิตประจำวันเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นๆ แต่หากพูดถึงประโยชน์จากการใช้ SONAR แล้วล่ะก็ มันก็มีประโยชน์มากมายสำหรับมนุษย์ด้วยเช่นกัน